Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับลูกแพรแล้วนะคะ แล้วก็ในคลิปที่ผ่านๆมานะคะ แพรก็เคยทำรีวิวกระเป๋า Chanel ไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ แพรก็จะมาเปิดกรุกระเป๋า Chanel นะคะ ที่แพรมีนะตอนนี้ให้ทุกคนดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ที่แพรเลือกกระเป๋า Chanel นะคะ ก็เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แพรมีเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็คิดว่าสาวๆหลายๆคนน่าจะชอบเหมือนกันนะคะ กระเป๋า Chanel ในกลุ่มของแพรทั้งหมดนะคะ จะมีทั้งหมดเจ็ดใบนะคะ รวมกระเป๋าตังค์ด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแพรต้องมีแปดใบนะ แต่ว่าแพรเพิ่งขายไปใบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแพรจะมาเล่าตอนท้ายคลิปนะคะว่าทำไมถึงขายไปแล้วก็ขายรุ่นไหนไปนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ก่อนนะคะ แล้วก็กด subscribe แพรด้วยนะ มาเริ่มกันที่ใบแรกนะคะ ใบนี้นะคะก็คือจะเป็น Chanel Classic Size สิบนะคะ สีเทาเข้มนะคะ เป็นอะไหล่สีทองนะคะ จะเป็น light gold นะคะทุกคนแพรได้ใบนี้มาในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ ซึ่งแบบถือว่าได้มาราคาค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ เพราะว่าแพรไปซื้อที่ยุโรปนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่ได้ tax คืนนะคะ แล้วก็ค่าเงินนะคะ ที่ตอนนั้นแบบค่อนข้างจะต่ำนะคะ ตอนนี้ราคามันก็เออ up ไปไกลแล้วเนาะทุกคน จริงๆแล้วใบนี้นะคะ แพรเคยทำรีวิวเอาไปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากไปติดตามกันดูนะคะ หลายๆคนนะคะก็น่าจะรู้กันว่าแพรรักใบนี้มากๆนะคะ เพราะว่าแพรใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ ด้วยความที่มันเป็นทรงคลาสสิกนะคะ ทุกคนก็เลยแบบอะไรไม่ออกอย่างเงี้ยก็คือหยิบใบนี้มาใช้ก่อนเลยนะคะ ข้อดีของใบนี้นะคะก็คือด้วยความที่ทรงนะคะมันเป็นทรงคลาสสิกนะก็เลยทำให้แบบเออใช้ง่ายนะคะ ทุกคนแบบเข้ากับทุกชุดได้ง่ายนะ แล้วก็สีดำอย่างเงี้ยเออก็ยิ่งบวกกันเข้าไปใหญ่เลย แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นหนังคาเวียร์นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันแบบรักษาง่ายนะคะ ไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่แบบสมบุกสมบันมากนะคะใบนี้ แล้วก็เรื่องสายนะคะ อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่แพรชอบมากของใบคลาสสิกใบนี้นะคะ สายมันอาจจะแบบเหมาะกับคนตัวเล็กมากนะทุกคน คือต่อให้ใช้สายเดียวนะคะ ก็คือความยาวอะกำลังดีเลย หรือว่าจะใช้สายคู่ก็ได้นะ แต่ว่าข้อเสียของมันนะคะ ก็คือแบบจุของได้ค่อนข้างจะน้อยนะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าเออมันเป็นไซส์สิบด้วยนะ ก็เลยแบบอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือราคาแพงค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่นับก็ได้นะ เพราะว่ามันก็เออแล้วแต่คนมองเนาะ บางคนแบบซื้อมาใช้คุ้มอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมองว่าเออไม่แพง แต่บางคนที่แบบซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้หรือไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะมองว่าเออมันแบบแพงเกินไปนะคะ มาต่อกันที่ใบที่สองนะคะ ซึ่งก็คือ Chanel Boy นั่นเองค่ะใบนี้นะคะ ไซส์สิบนะคะ คือจริงๆแพรอะเคยเห็นพี่พลอยเชอร์มานนะคะ ใช้รุ่นนี้แพรก็เลยโอเค ซื้อตามนะคะ ซื้อจากช็อปพารากอนนะคะทุกคน ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน คือจริงๆแล้วอะค่ะแพรเคยทำรีวิวเอาไว้แล้วนะคะ สามารถไปตามดูกันได้เหมือนกันนะข้อดีของ Chanel Boy นะคะ ก็คือด้วยความที่ทรงมันเป็นแบบทรง boy ๆอะเนาะ ก็ใช้แล้วก็จะดูเป็นแบบลูกคุณหนู แต่ว่าสายลุยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ช่องด้านในนะ แพรก็มีความรู้สึกว่ามันแอบจุได้มากกว่า Chanel Classic นิดนึงนะคะทุกคน ด้วยความที่แบบเออมันอาจจะหนากว่านิดนึงนะคะ ส่วนข้อเสียของมันนะคะ ก็สำหรับแพรแพรก็คิดว่า มันค่อนข้างจะใช้ยากนะ อาจจะเป็นเพราะว่าสีนี้ด้วยมั้งทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นสีดำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะใช้เป็น everyday bag ได้นะคะอ๋อมีอีกข้อหนึ่งทุกคนก็คือสายมันนะคะ ค่อนข้างจะยาวเกินไปนะสำหรับแพรคือแพรเป็นคนตัวเล็กไงพอสะพายสายเดียวนะคะ ก็คือจะรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างจะยาวมากนะคะ ก็เลยอาจจะต้องใช้เป็นสะพายสองสายทับกันนะคะทุกคน มาต่อกันนะคะ ซึ่งก็คือ Chanel สิบเก้า นะคะ
เป็นไซส์ medium นะคะ ก็เลยจะค่อนข้างจุของมากๆนะคะ แล้วก็ใช้แล้วให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นสาวหวานนะคะ น่ารักน่ารักนะ
แพรเคยทำรีวิวเอาไว้แล้วนะคะ สามารถไปตามดูกันได้เหมือนกันนะ มาต่อกันที่ใบต่อมานะคะ ใบนี้นะคะจะเป็น Chanel รุ่น Coco นะคะ จะเป็น calfskin นะคะ ทุกคนสีดำอะไหล่ทองนะคะ แล้วก็จะเป็นหนังลายเชฟรอนนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักลายเชฟรอนนะคะ ลายเชฟรอนนะก็คือจะเป็นลายที่แบบหนังมีลักษณะเป็นขีดๆแบบนี้นะคะ ซึ่ง Chanel เขาอ่ะก็จะผลิตกระเป๋านะคะ มีลายเชฟรอนเป็นบางรุ่นนะคะ เช่น Chanel Coco อย่างเงี้ยก็จะมี หรือว่าเป็น Chanel Boy นะคะ ก็จะมีผลิตเป็นลายเชฟรอนเหมือนกัน ซึ่งแบบแพรชอบมากนะคะ Chanel ที่เป็นหนังเชฟรอนนะ แต่ว่าแพรยังไม่มีนะคะ แล้วก็แบบกำลังอยากได้มาก แต่ว่าตอนนี้ราคามันขึ้นไปแล้วก็เอออาจจะแบบต้องตัดสินใจคิดอีกนิดนึงนะคะทุกคน ใบนี้นะคะมันจะออกแนวแบบวินเทจนิดนึง ซึ่งแบบแม่แพรใช้บ่อยมากเลย แล้วก็ชอบมากด้วย แต่ว่าตัวแพรเองนะคะ ก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้หยิบใบนี้มาใช้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแบบมันแอบใช้แล้วดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะทุกคน ใบนี้นะคะแพรได้มาในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ซื้อที่ช็อป Embassy เลยนะ ประมาณแบบสามปีที่แล้วได้นะคะทุกคน เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วอะไซส์ใหญ่ใบนี้นะคะ กับไซส์ที่เล็กกว่านี้นะ ราคาแบบแทบไม่ต่างกันเลยนะทุกคน คือต่างกันน้อยมากอะแม่แพรนะคะ ก็เลยซื้อมาเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเออแบบใส่ของได้เยอะกว่า แล้วก็แบบคุณแม่ชอบแบบไซส์ใหญ่มากกว่านะ ก็เลยเออซื้อไซส์นี้มานะคะ เอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะคะ คือมันจะอยู่ที่หูหิ้วนะคะ ที่แบบเป็นทรงแข็งแข็งตั้งแบบนี้นะคะ ทุกคน เออคือรุ่นที่มันฮิตๆนะคะ จะทำมาจากหนัง lizard นะคะสำหรับหูหิ้วตรงนี้ แต่ว่าไอ้รุ่นเนี้ยแพรคิดว่าไม่น่าใช่หนัง lizard นะคะ แพรเคยไปต่างประเทศใช่ป่ะ แล้วแบบพนักงานนะเขาก็บอกกับแพรว่ากระเป๋ารุ่นนี้นะคะ แบบบางประเทศอะนำเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าสายหูหิ้วอะมันทำมาจากหนัง lizard นะคะ ก็แพรก็คิดว่าไทยอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แพรก็ไม่แน่ใจนะ คือถ้าข้อมูลผิดพลาดอย่างเงี้ยก็ขออภัยนะคะทุกคน ข้อดีของใบนี้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือจุของได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ต่อให้มันเป็นแบบไซส์ที่เล็กกว่านี้นะ แพรก็เชื่อว่ามันจะจุของได้เยอะนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ดีไซน์ของมันนะจะเป็นแบบทรงตูดกว้างๆหน่อยนะคะ เลยจะสามารถเก็บของได้เยอะนะคะทุกคน แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมันจะมีความแบบข้างในนะคะ จะเป็นสีแดง จะมีความแบบดูหรูหราใช้แล้วดูเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนข้อเสียนะคะสำหรับแพรก็คือรู้สึกว่าใช้แล้วอ่ะเป็นรอยค่อนข้างจะง่ายนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นหนังเงาๆนะคะ ถ้าเกิดแบบเป็นรอยอ่ะก็อาจจะเห็นได้ชัดหน่อย แล้วก็สายสะพายนะคะ ไม่สามารถปรับได้ค่ะ คือจะเป็นสายยาวๆสายเดียวเลยสำหรับคนตัวเล็กก็ใช้แล้วอาจจะยาวหน่อยนะคะ อาจจะต้องมาใช้เป็นถือหูหิ้วตรงนี้แทนนะคะ มาต่อกันที่ใบที่ ห้า กันนะคะทุกคนจะเป็นรุ่น Chanel Flap Bag นะ คือจริงๆอ่ะแพรจำชื่อรุ่นมันไม่ได้นะคะ แต่ว่าทรงมันเป็นทรงแบบ Flap Bag นะคะ แพรก็เลยโอเคจะเรียกว่า Chanel Flap Bag แล้วกันเนาะ คือใบนี้นะคะ แพรซื้อมาจากที่ฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนแบบนานมากๆแล้วอะทุกคน เออแบบเชื่อไหมว่าแพรซื้อมาในราคาไม่ถึงแสนค่ะสำหรับ Chanel ใบนี้ แพรซื้อมาราคาประมาณแบบ เก้าหมื่น กว่าๆนะคะ หลังแบบหัก tax หักอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ใบนี้นะคะจะแบบเป็นสีกรมนะคะ แล้วก็มีอะไหล่สีเงินรมดำนะคะ ทุกคนจะมีลักษณะคล้ายๆกับ Chanel Classic นะ แล้วก็ไซส์ใกล้เคียงกันเลยคือไซส์สิบนะคะทุกคน แต่ว่าช่องข้างๆตรงนี้นะคะ ก็อาจจะแบบแบนๆกว่ารุ่นคลาสสิกนิดนึงนะคะเนี่ยลองเทียบกัน ก็เอออาจจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ จริงๆแล้วใบนี้นะคะ คือแบบแพรฟลุกได้มามากเลยทุกคน เพราะว่าใบนี้นะเขาผลิตเป็น seasonal นะคะทุกคน ซึ่งก็คือจะไม่ได้ผลิตตลอดนะคะ ถือว่าค่อนข้างจะโชคดีนะที่ได้ใบนี้มานะคะ ทุกคนในราคาที่แบบค่อนข้างจะดีถ้าเทียบกับ Chanel ใบอื่นๆนะที่แบบราคาแสน up อะไรอย่างนี้นะคะ ข้อดีนะคะก็คือใช้แล้วดูน่ารักดูไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่แบบเออมันไม่เหมือนใครจริงๆอะทุกคน แล้วก็สายสะพายนะคะ คือจะเหมือนคลาสสิกเลยสามารถปรับได้นะคะ คือแบบสะพายสายเดียวก็ได้ หรือว่าสะพายเป็นสองสายก็ได้นะคะ ทุกคนซึ่งแบบโหส่วนสำหรับข้อเสียนะคะของใบนี้ก็คือความจุนะเก็บของได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ทุกคนแล้วก็หนังนะคะเป็นรอยง่ายแล้วก็ดูดสีแบบดูดมากๆเลยทุกคนถ้าใส่กางเกงสีขาวอย่างเงี้ยก็คือใบเนี้ยดูดเข้าไปเลยจ้าแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะที่แบบสำคัญมากๆนะก็คือใบเนี้ยเขาไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะทุกคนก็ถ้าเกิดใครที่เป็นแนวแบบสาย trade กระเป๋าจ๋าๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะสำหรับใบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ชอบที่แบบชอบที่แบบการใช้งานจริงๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับใบนี้ต่อกันที่ใบต่อมานะคะ ใบนี้นะคะจะเป็น Chanel Classic นะคะ จะเป็นไซส์ Jumbo คือแบบใหญ่และอ้วนมากทุกคน แล้วก็หนังแบบนิ่มมากๆเลยนะทุกคน ใบนี้นะคะจะเป็นสีดำอะไหล่สีเงินหนังแลมนะคะทุกคน คือแพรซื้อมาประมาณแบบหกปีที่แล้วได้นะทุกคน ซื้อมาจากช็อปพารากอนนะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะทุกคน คือใบนี้นะคะ คือแบบแม่แพรใช้คุ้มมาก ส่วนแพรเองอ่ะก็ไม่ค่อยได้ใช้ตาม step เดิมนะคะ เพราะว่ามันแบบเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ก็รู้สึกว่าเออใช้แล้วมันแบบดูเถอะทะแบบแล้วแพรก็ไม่ได้แบบของมากมายขนาดนั้นนะ ข้อดีของใบนี้นะคะก็คือถ้าแบบใครชอบแบกบ้านชอบอะไรเงี้ยรับรองว่าใบนี้ตอบโจทย์มากนะคะทุกคนคือใส่ได้ทุกอย่างเลยแม่แพรชอบมากๆอย่างที่บอกไปนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือ จะเป็นมีซิปตรงนี้นะคะทุกคน ซึ่งถ้าเป็นรุ่นคลาสสิกไซส์สิบธรรมดาของแพรคือจะไม่มีซิปนะคะ ไอตัวตรงนี้ก็จะทำให้แบบของของเราอะปลอดภัยมากขึ้นนะคะสำหรับแพรแพรก็มองว่ารุ่นนี้นะก็เหมาะกับการไปต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่านอกจากจะจุแล้วก็ยังปลอดภัยด้วยนะทุกคน มาพูดถึงเรื่องข้อเสียบ้างนะคะสำหรับใบนี้แพรก็มองว่าถ้าสะพายสายเดียวนะ จะรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างจะเถอะทะเกินไปแล้วก็สายยาวด้วยนะทุกคนอีกแล้วว่าเป็นปัญหาสำหรับแบบคนตัวเล็กอีกแล้วนะคะ แพรก็จะชอบสะพายเป็นสองสายเหมือนเดิมแบบนี้มากกว่านะ แล้วก็มีข้อหนึ่งเลยที่แบบสำคัญมากนะคะ คือตัวอะไหล่ตรงนี้นะคะ ทุกคนที่แบบสำหรับใบอื่นอะแพรไม่แน่ใจว่าเป็นหรือเปล่านะ แต่คือใบเนี้ยของแพรอะคือเป็นชัดเจนมากคือตัวหมุนกระเป๋าที่เปิดตรงนี้ค่ะ คือมันแบบฝืดอะค่ะทุกคนฝืดแบบฝืดมากๆอะคือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าใช้งานเยอะเกินไป หรือว่าใบนี้มันนานเกินไปก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ากระเป๋าใบคลาสสิกอีกอันนึงที่แบบแพรใช้บ่อยๆอันนั้นอะคือไม่เป็นนะคือแบบมีความแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดปกติเลยอะไรอย่างงี้นะ อีกข้อหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเรื่องของความที่มันเป็นทรงย้วยๆนะคะ ทุกคนกระเป๋าย้วยๆอย่างเงี้ยแพรจะแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แพรก็เลยเออไม่ค่อยได้หยิบใบนี้มาใช้ด้วยนะทุกคน มาต่อกันที่กระเป๋าตังของ Chanel นะคะ ที่แบบเป็นหนึ่งเดียวของแพรเลยนะคะที่มีนะคะ แพรซื้อมาใบนี้นะ เป็นหนัง lambskin นะคะ สีดำอะไหล่สีทองนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ลอกไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ คือใบนี้แพรซื้อมาตั้งแต่สมัยตอนปีหนึ่งนะคะ ทุกคนจนตอนนี้เรียนจบมาแล้วหนึ่งปีสิริรวมแล้วใช้ใบนี้มาห้าปีค่ะทุกคนคือแบบ สมบุกสมบันมากๆนะคะ ข้อดีของมันนะคะก็คือ จุของได้ค่อนข้างเยอะค่ะทุกคนนี่จะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้ก็แบบใส่บัตรได้เยอะมากนะทุกคนแล้วก็ช่องเก็บแบงค์อย่างเงี้ยคือเต็มแบงค์นะคะ ไม่ต้องพับแบงค์แล้วก็มีช่องเก็บเหรียญนะคะ คือก็เรียกได้ว่าครบเลยแหละ แล้วก็ขนาดของกระเป๋าตังค์นะคะ ก็คือไม่ได้เล็กไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ไปนะคะ ข้อเสียนะคะก็คืออย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องราคานะคะทุกคนคือใบนี้นะคะ ตอนนี้น่าจะราคาประมาณ สามหมื่น นะคะ ซึ่งแบบถ้าเทียบกับขนาดกระเป๋าอะสำหรับแพรแพรว่ามันราคาค่อนข้างจะแรงเลยนะทุกคนคือถ้าเป็นแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่ Chanel อย่างเงี้ยราคา สามหมื่น อะแพรว่าคือได้ราคากระเป๋าหิ้วแล้วทุกคนนึกออกใช่ปะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นหนัง lambskin นะคะ คือแบบใช้ไปใช้มาคือความเงามันลดลงแบบเห็นได้ชัดมากๆนะคะ ทุกคนคือมันจะดูแบบเก่าๆนะคือถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะแพรว่าแพรก็อาจจะไปซื้อเป็นหนังคาเวียร์แทนนะคะ เพราะว่ามันรักษาค่อนข้างจะง่ายกว่าแล้วแบบบางรุ่นที่แพรเห็นแบบข้างในมันเป็นสีแดงอะทุกคนดูแบบหรูหรามากแต่ว่าอันนี้จะเป็นข้างในสีดำนะคะและนี่นะคะก็คือเป็นกรุทั้งหมดนะคะที่แพรมีซึ่งตอนต้นคลิปแบบแพรบอกไปว่าจริงๆแล้วแพรจะมีแปดใบใช่ปะแต่ว่าแพรเพิ่งขายไปใบหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นรุ่น Chanel Gabrielle นะคะทุกคนคือแพรซื้อมาในไซส์ medium นะคะคือจริงๆแล้วอะตอนจะซื้ออะค่ะทุกคนแพรชอบไซส์ที่มันเล็กกว่า medium นะคะทุกคนแต่ว่าแม่แพรชอบไซส์ medium ไงแพรก็เลยโอเคซื้อมาไซส์ medium นะเผื่อว่าจะได้ใช้ด้วยกันนะคะ ปรากฏสรุปว่าแม่แพรเอามาลองใช้แล้วแบบไม่ชอบนะคะทุกคนมันแบบไม่ค่อยเข้ากับการแต่งตัวของแม่แพรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วแพรก็เอามาลองใช้ดูก็รู้สึกว่าไซส์ medium มันแบบมันไม่ค่อยเข้ากับตัวเองเท่าไหร่ทุกคนรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างจะใหญ่เกินไป แล้วก็เข้ากับสไตล์การแต่งตัวยากแพรก็เลยโอเคจำใจต้องขายใบนั้นไปนะคะทุกคนข้อคิดของเรื่องนี้นะคะ ทุกคนก็คือควรจะซื้อกระเป๋านะคะ ที่แบบเป็นแบบที่ตัวเองอ่ะชอบจริงๆ แล้วก็ไซส์ที่ตัวเองชอบจริงๆนะคะ ไม่ควรอิงตามคนอื่นเลยนะจะได้ไม่ต้องมาแบบขาดทุนแบบแพรนะคะ ก็ Chanel นะก็เป็นอีกแบรนด์แบรนด์หนึ่งเลยที่แบบผู้หญิงหลายๆคนนะน่าจะสนใจนะคะ แล้วว่าแพรก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะ แล้วแพรก็รู้สึกว่ากระเป๋า Chanel นะเป็นแบรนด์ที่ ใช้แล้วอ่ะค่อนข้างจะใช้ได้ยาวๆนะคะทุกคนคือทรงมันใช้ยังไงก็ไม่เอาอะค่ะทุกคน อีกข้อหนึ่งเลยที่ทำให้แพรชอบกระเป๋า Chanel มากๆนะคะ ก็คือเรื่องของสายโซ่ค่ะทุกคนคือสังเกตไหมว่ากระเป๋า Chanel ในแบบทุกๆรุ่นเลยนะคะ จะเป็นสายโซ่หมดเลย ซึ่งตอบโจทย์แพรมากๆนะคะ แบบมันเข้ากับสไตล์การแต่งตัวอะไรอย่างนี้ของแพรนะ แต่ว่าก็เห็นว่าช่วงนี้นะคะ ราคา Chanel อ่ะมันถูกปรับขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แพรก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อ Chanel นะคะ ด้วยความที่มันแบบราคาค่อนข้างจะสูงอะเนาะก็ยังไงถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ